สวัสดีครับเรามีเรื่องให้ดูอีกแล้วฮะตอนนี้เรามาอยู่นี่ครับมาดูงูฮะมาดูงูเหลือม งูอะไรนะ พี่อันนี้มันงูมันอะไรแน่มันงูเหลือมงูหลามงูอะไรงูหลามนะครับ
จากหัว มันจะเป็นสามเหลี่ยมอะครับ
หัวจะเป็นสามเหลี่ยม
เป็นเหมือนรูปหัวธนูครับ
ครับ
แล้วตัวก็จะเป็นเหมือนเหลี่ยม
อ๋อแล้วเพศผู้เพศเมียดูยังไงพี่
มันต้องดูข้างในครับต้องเปิดดูข้างในแต่ต้องรอให้มันเหมือนถ่ายอะไรซะก่อน
แล้วพี่ด้าไปไหนพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่บนโต๊ะป่ะ
ไปเก็บเถอะ
ถามดูดิเก็บยัง
นานแล้วอะมากแล้วด้วย
โอ้ตัวจะลื่นๆนะฮะ ใครไม่เคยเห็นงูมาดูงานนี้ก็มีงูให้ดูนะฮะ งงโอ้ยไปแล้วครับ เก็บแล้วครับ ไม่ได้ให้ไปคล้องคอใครนะเก็บไปแล้วพี่ก็เก็บไปแล้วนะครับ งานก็มีอะไรเยอะแยะนะครับ งาน สัปดาห์วิทยาศาสตร์ครับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะฮะอพวช.เขาจัดมาเรามาดูกันงงๆนะครับ ตรงนู้นตรงนี้วันนี้ก็เงียบหน่อยนะครับเด็กมันกลับบ้านกันหมดแล้วตอนนี้5 โมงแล้ว5 โมงเย็นมันก็เด็กมันกลับบ้านหมดแล้ว มาดูนี่ก่อนตรงนี้น่าสนใจฮะเมื่อกี้เด็กมันเล่น คืออะไร พินสายน้ำครับ ให้จับนะครับเราลองดูนะครับ ว่า เป็นยังไงอีกที อ๋อ ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับงานนี้วันนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไรจริงๆคนมันเงียบมากครับ แค่นี้ฮะขอบคุณครับ